อ่ะอัดคลิปเลยนะ ตรงนี้นะ ผมก็ผีเหมือนอย่าไปเอาพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมนะสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับกลุ่มของผมนะครับ จะมานำเสนอเรื่องอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ อ่าที่มาที่หนึ่งนะครับ อารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ แห่งหนึ่งของ โลกนะครับ ถือว่าเป็นอารยธรรมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะครับ เมโสโปเตเมียเนี่ยมีชื่อที่แปลว่าดินแดนระหว่างสองแม่น้ำสองสาย นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรทีสอ่านะครับ ปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรักนะครับ ที่มาคือที่หนึ่งนะครับ คือวิกิพีเดียนะครับสองนะครับเมโสโปเตเมียนะครับ เป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสนะครับ เป็นแหล่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ของโลกโบราณอีกแห่งหนึ่งนะครับ โดยแบ่งออกเป็น หก อาณาจักรนะครับหนึ่งนะครับชเมเรียนนะครับสองอาคาเดียนนะครับสามบาบิโลเนียนะครับสี่เอสซีเรียนะครับห้านีโอบาบิโลเนียหกนะครับเปอร์เซียนะครับ ที่มานะครับคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัย เชียงใหม่นะครับ ที่มาที่สามนะครับ อารยธรรมเมโสโปเตเมียคำว่าเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นภาษากรีกมาจากคำเป็นภาษากรีกนะครับ หมายถึงดินแดนดินแดนระหว่างแม่น้ำนะครับ ได้แก่ที่ราบระหว่างไทกริส ทางตะวันออกและยูและน้ำและแม่น้ำ ยูเฟรติสนะครับ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเอเชีย ในบริเวณที่เชื่อมต่อกับทวีปเอเชีย ยุโรป และแอฟริกานะครับ ที่มานะครับ คือครูปลูกปัญญานะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมตกไลโคนัทอีเฟส
Are you there?